กลุ่มชาวบ้านกว่า 200 คนจากหลายชุมชนในจังหวัดพังงา รวมถึงผู้แทนชาวพุทธมุสลิมและกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ เดินขบวนเข้ายื่นหนังสือต่อกระทรวงกลาโหม แสดงความห่วงใยและข้อกังวลของประชาชนเกี่ยวกับประเด็นการใช้พื้นที่อ่าวพังงาเป็นฐานทัพ โดยมีนายวัฒนามีแต้ม แกนนำกลุ่มคนรักแผ่นดินเป็นตัวแทนยื่นเรื่อง หนังสือดังกล่าวถูกส่งมอบต่อพันเอกณัฐวัฒน์ พรหมฝ่าย หัวหน้าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ และพันเอกหญิงนิชาภา กุหลาบเพชร รองผู้อำนวยการกองเลขานุการกลาง สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นผู้แทนรับเรื่องแทนปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้แทนชาวบ้านย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการรับฟังเสียงประชาชน และขอให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรอบคอบ โปร่งใส และคำนึงถึงผลประโยชน์ระยะยาวของประเทศชาติ และความสงบสุขของชุมชน โดยการเคลื่อนไหวครั้งนี้จัดขึ้นอย่างสงบเรียบร้อย